ไก่โดนลุม คนเดี๋ยวถาม คน
นะครับ
20 ครับผม
ไปได้เหมือนกัน ก็ให้
หลาย สิ้นกาลนาน สรณัง คัจฉามิ เวรมณี สิกขาปะ
ทิยามิ
สุรา
สีเลนะ ตัสมา สีลัง วิโสทะเย
สาธุ
สัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหันโต สุคะโต โลกะวิทู สานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขา เต ทิตาโพ วิญญาหุเนยโย ปาหุเนยโย พุทธันตัง เขเมขะรัง อุทิตะโค รัตเสนะมา ภะวะตุ เต ชยมังคะลานิ มารา สมะทาทยาคัง ขันเตสุทันตวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะเสชะสา ภะวะตุ นิ กัตวานะ กาสมุทตวจนัญชนะกายมาเจ สันเตนะ โสมวิธินา จิตรานิ สัจจัง วิหายะมะนิโต จิตวา ภะวะตุ เต ชย ตวา มุนินทปิ พุทธชยมังคะลังตัสมา สีลัง วิโสทะเย
สาธุ
สีลัง วิโสทะเย
สาธุ
ให้คณะกรรมการนำไปนับว่าได้ยอดผ้าป่าเท่าไหร่
แค่เนี้ยนะ
แต่ก่อนนี้เราก็อะไรบ้าง ก็เลยไม่ได้มีการแห่เทียนนะ เคยไปแห่ตรงไหนเขาเดินออกมาข้างทางเป็นแถวนะครับ เอาคุณประวิตรมาถวายผ้าป่า ก็แจ้งมา ท่านอย่าสละ
ภะคะวะโต อะระหะโต สาธุโน ภันเต ภิกขุ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวค่อยกด อยากจะรู้ว่าท่านจำวันได้ไหมอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ มาเลยฮะหมายเลข4หมายเลข4ครับ รถเก๋งนี่กี่ล้อ
40 300ครับผม
11ฮะครับ
อันนั้น 50
มี คุณ บริจาคมาอีก200
40
บาทนะครับเดี๋ยวจดไปด้วยนะครับ
20
คุณสุวชัยคุณโค
อันนั้นขึ้นนะครับผม
เกียรติการตอนนี้ก็ถวายกับหลวงพ่อก่อนนะครับ
20ครับผม
เดี๋ยวต่อไปก็ หมายเลข6ครับ ถวายหลวงพ่อไปเลยครับอันไหนที่ไม่มีหมาย
50 บาท
ใจเย็นครับอ้าวเดี๋ยว
ทั้งหมด 104ครับผม
นี่ยัง ทำไมมา ยังอีกนะครับนี่ยังหมายเลข6นะต่อไปหมายเลข6เข้ามาเลยครับหมายปู่แก้วสริโตมาเลยครับหมายเลข8ครับ
นี่ป่ะ
หมายเลข8ครับ และสุดท้ายก็แน่นอนครับในใจของนะ <laughs> ในใจนะครับเป็นที่พึ่งทางใจของเรา นะ ดูด้วยนะ ได้ถวายพระพุทธนี่ถือว่าโอ้โห ต่อไปเหลือเรียนอีกคนหนึ่งหมายเลข8ต่อไปก็ หมดนะครับทีนี้หมายเลข1แล้วทีนี้
ครับผม
พูดไปนะ ที่ไหนที่ถวายได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล
10 บาทครับ
ไก่โดนลุมไก่โดนลุม
ครับ100พอดีครับผม
อันนี้คนนอนนี่แล้วก็
กะเพรา
โอ้ยจะว่างแล้วตี 5อะไร
50 บาท
ไม่ได้หมู เรือเดียวพอดี
10ไป110 บาทครับผม
ข้าวเหนียวคนละ10 บาท
ครับผมครับผม ไป110 บาท
เดียว
ไก่ไม้ละร้อยไก่ไม้ละร้อย
ไม่ไหวคนหวาน ไม่กินนะเปล่าแกน กบเท่าไหร่
40ครับผม
ไม้เดียวพอ ไม่จุก
เข้าบ้านนี้ได้ไหม
มันรีบให้เลย
นานๆจะได้ตังค์ทีเนี่ยโอ้โห
อย่าว่ากันนะอย่าว่ากัน
แล้วเมื่อไหร่จะสุกเนี่ย
ได้แล้วแป๊บนึง
พี่น้องก็เหมือนกัน
เขา ว่า